สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เจอกับคุณครูเจอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้ค่ะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการออกแบบเครื่องมือและการเก็บข้อมูลกันนะคะ ไปชมกันเลยค่ะว่ามีวิธีการจัดการเรียนรู้ยังไงบ้าง เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็ได้ร่วมกันทบทวนเรื่องและก็ประเด็นที่เด็กสนใจกันไปแล้วนะคะจำกันได้แล้วนะว่าเรื่องของเราเนี่ยเป็นเรื่องอะไรแล้วก็เราสนใจประเด็นไหนบ้าง เพราะฉะนั้นค่ะ เราก็จะนำประเด็นเหล่านั้นค่ะ มาร่วมกันออกแบบเครื่องมือ แล้วก็วางแผนที่จะเก็บข้อมูลกันนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนที่จะออกแบบคุณครูขออนุญาตทบทวนไทม์ไลน์ของเราก่อนนะคะ เมื่อในภาคเรียนที่ผ่านมาก็คือภาคเรียนที่1เนี่ยเราเรียนอยู่ในขั้นที่ 8 ถึงขั้นที่ 14 ค่ะ เราเนี่ยได้ร่วมกันเสนอเรื่องที่สนใจไปแล้ว รวมทั้งจัดหมวดหมู่ของเรื่องที่สนใจ ร่วมกันสร้างเกณฑ์การเลือกเรื่อง รวมทั้งพิจารณาและเลือกตัดสินใจในการเลือกเรื่องไปแล้วนะคะ จากนั้นเมื่อได้เรื่องที่เราสนใจแล้วเนี่ยเราก็ร่วมกันตั้งคำถามที่อยากรู้ แล้วก็ขมวดออกมาเป็นประเด็นที่สนใจใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเด็กๆก็ร่วมกันนำเสนอในเวทีนำเสนอใช่ไหมคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย คราวนี้ค่ะในภาคเรียนที่ 2 ค่ะ เราจะมาอยู่ในขั้นที่ 3 กันนะคะ ก็คือเราจะมาร่วมกันสร้างเครื่องมือแล้วก็ออกแบบการเก็บข้อมูลค่ะ ด้วยวิธีการต่างๆ ดังนี้ค่ะ ให้เรานะคะกลับไปทบทวนประเด็นคำถามที่เราอยากรู้นะคะว่ามีกี่ประเด็น อย่างเช่นตัวอย่างของคุณครูนะคะ ของคุณครูในเรื่องไอศกรีมใช่ไหมคะ ก็จะมีประเด็นด้วยกัน 4 ประเด็นค่ะ ประเด็นที่ 1 ก็คือประวัติความเป็นมาของไอศครีมค่ะ แล้วก็ประเด็นที่ 2 ก็คือประเภทของไอศครีม ประเด็นที่ 3 วิธีการทำไอศครีม แล้วก็ประเด็นที่ 4 ประโยชน์ของไอศครีมค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำประเด็นที่1นะคะมาใส่ในตาราง 4 ช่องค่ะ ตารางช่องที่1เนี่ยก็จะเป็นคำถามที่อยากรู้นะคะ ก็คือประเด็นแรกประวัติความเป็นมาของไอศครีม ช่องที่ 2 ค่ะ แหล่งข้อมูล คุณครูเนี่ยก็ต้องคิดว่า คุณครูเนี่ยถ้าอยากรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของไอศครีมเนี่ยคุณครูจะต้องไปหาแหล่งข้อมูลจากไหนนะคะ ในช่วงสถานการณ์นี้ค่ะ คุณครูเนี่ยไม่สามารถออกจากบ้านได้ค่ะเด็ก คุณครูยังต้องกักตัวอยู่ เพราะฉะนั้นครูคิดว่าสำหรับตัวคุณครูเนี่ยการใช้อินเทอร์เน็ตน่าจะเหมาะสมที่สุด คราวนี้มาถึงช่องที่ 3 ค่ะ ก็คือวิธีการนะคะ อินเทอร์เน็ตก็จะต้องสืบค้นหาข้อมูลผ่าน YouTube หรือว่า www ต่างๆนะคะ ช่องที่ 4 ค่ะก็คือเครื่องมือ เครื่องมือเนี่ยคุณครูเนี่ยจะใช้ เครื่องมือยังไงในการเก็บข้อมูลนะคะ คุณครูก็อาจจะมีแบบบันทึกนะคะ แบบบันทึกการสืบค้นที่อาจจะเป็นภาพวาด หรือว่าภาพที่ปริ้นมา หรือว่าเป็นข้อความที่เขียนนะคะ เด็กๆที่ยังเขียนไม่ได้นะคะ ก็อาจจะบอกเล่าพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็มีส่วนช่วยในการเรียนรู้นะคะ แล้วก็สามารถจดบันทึกให้กับเด็กๆได้ ส่วนเด็กๆคนไหนมีบางคำที่เราอยากจะลองฝึกเขียนเองก็ลองฝึกดูนะคะสำหรับประเด็นที่ 1 ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ มาถึงประเด็นคำถามที่ 2 กันบ้างนะคะ ก็คือประเภทของไอศครีมค่ะ ช่องที่ 2 นะคะ คุณครูจะหาข้อมูลจากไหน คราวนี้ค่ะ คุณครูก็สืบค้นทางอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็อาจจะมีการสอบถาม พ่อค้าไอศครีม แล้วก็ สิ่งที่คุณครูอยากรู้เนี่ย คุณครูอยากรู้ว่าเด็กในห้องเราเนี่ย ชอบ ไอศครีมรสไหนนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะต้องสอบถามเด็กๆด้วยนะคะ มาถึงวิธีค่ะ ก็คือสืบค้นทางอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็มีการสัมภาษณ์ แล้วก็สอบถามนะคะ ช่องที่ 4 ค่ะ เครื่องมือนะคะ คุณครูก็จะมีแบบบันทึกข้อมูลนะคะ ทั้งการสัมภาษณ์ การสอบถาม แล้วก็อาจจะต้องบันทึกเสียง หรือว่าใช้กล้องในการจับภาพถ่ายภาพด้วยนะคะต่อไปมาสู่ประเด็นคำถามที่ 3 นะคะ ก็คือวิธีการทำไอศครีมนะคะ แหล่งข้อมูลก็เหมือนเดิมค่ะ คุณครูยังใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ แต่ว่าอาจจะถามคุณแม่ด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะ ไปถามร้านที่อร่อยในการทำไอศครีมนะคะ เจ้าของร้านเลยนะคะ วิธีการนะคะก็จะสืบค้นหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตผ่าน YouTube แล้วก็สัมภาษณ์เจ้าของร้านสัมภาษณ์สอบถามคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็สังเกตวิธีการทำนะคะ แล้วก็อาจจะมีการทดลองทำดูด้วยนะคะ ส่วนเครื่องมือค่ะก็จะเป็นแบบบันทึกข้อมูลจากการสัมภาษณ์การสังเกตนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ก็คือบางครั้งเนี่ยเราก็จำไม่หมดนะคะ อาจจะต้องจดบันทึก เสียงนะคะ เป็นเครื่องบันทึกเสียงหรือว่าเป็นกล้องบันทึกภาพอัดคลิปต่างๆนะคะ มาถึงประเด็นคำถามที่ 4 นะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือว่าประโยชน์ของไอศครีมนะคะ ก็คุณครูจะ แหล่งเรียนรู้นะคะ หรือว่าแหล่งข้อมูลก็คือจะเป็นอินเทอร์เน็ตค่ะ แล้วก็วิธีการสืบค้นหาข้อมูล เหมือนเดิมค่ะ ก็จะมีแบบบันทึกนะคะ คราวนี้ก็จะเป็นภาพวาดหรือว่าผลงานปั้นดินน้ำมัน เป็นข้อความเป็นคลิปนะคะ แล้วก็อาจจะมีเครื่องมือในการบันทึกเสียง แล้วก็บันทึกภาพนะคะ ในการถ่ายคลิปต่างๆค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ ตอนนี้นะคะ การออกแบบเครื่องมือแล้วก็การเก็บข้อมูลของคุณครูทั้ง 4 ประเด็นเนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เหลือวิธีการในการลงมือหาข้อมูลแล้วล่ะค่ะคราวนี้นะคะ เด็กๆ และคุณพ่อคุณแม่ก็ลองร่วมกันออกแบบดูนะคะ ว่าวิธีไหนที่จะเหมาะสมกับเรามากที่สุดนะคะ แล้วก็สามารถทำได้ด้วยตนเอง แล้วก็ ไม่ยากเกินไปนะสำหรับภาระงานที่มอบหมายในสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะมีด้วยกัน 2 ภารกิจค่ะ ภารกิจที่1นะคะก็คือให้เด็กๆ และผู้ปกครองเนี่ยก็ร่วมกันออกแบบเครื่องมือ และการเก็บข้อมูลจากประเด็นคำถามของเรื่องที่ตัวเองสนใจตามที่ตัวอย่างที่คุณครูได้ ทำให้ดูเมื่อตะกี้นะคะ ส่วนภารกิจที่ 2 ค่ะ ก็ให้เด็กๆ และก็ผู้ปกครองเนี่ยร่วมกันเก็บข้อมูล พร้อมบันทึกผลในการเก็บข้อมูลนะจากประเด็นคำถามข้อที่1นะคะที่ เด็กๆได้ใช้เครื่องมือหรือวิธีการ ที่เราได้ออกแบบไว้ในภารกิจที่1อะค่ะแค่1ภารกิจเท่านั้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาร่วมแลกเปลี่ยนกันนะคะ ในวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ของแต่ละห้องเรียนนะคะ ตามวันนัดหมาย ของแต่ละห้องนะคะ อันนี้ค่ะก็จะเป็นภาพใบงานนะคะที่ให้เด็กๆทำนะคะ ใครที่มี 1 ประเด็น 2 ประเด็น 3 ประเด็นนะคะ ก็ทำตามประเด็นจำนวนประเด็นของเราเลยนะคะ คุณครูได้ออกแบบใบงานไว้ให้แล้วนะคะ และนี่ค่ะก็เป็นตัวอย่างของใบงานของภารกิจที่ 2 นะคะ คุณครูเนี่ยก็เลือกนะคะ ประเด็นที่ 1 ก็คือจะสืบค้นหาทางอินเทอร์เน็ตนะคะ คุณครูก็ไปหาข้อมูลต่างๆนะคะ บันทึกลงไป แล้วในวันที่เรานัดหมายกันนะคะ เราก็จะนำข้อมูลเหล่านี้ค่ะ มาร่วมแลกเปลี่ยนกันในเพื่อนห้องเรียนของเรานะคะ และที่สำคัญเด็กๆ อย่าลืมส่งคำตอบ มาทาง ClassStart หรือว่าไลน์กลุ่มห้องเรียนด้วยนะคะ คุณครูรอดูคำตอบของเด็กๆอยู่ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ